สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
การสนับสนุนจากจักรพรรดิปีศาจปรมาจารย์ดาบคือสิ่งที่เธอคาดหวัง ซึ่งทำให้เธอโล่งใจเล็กน้อย เธอรู้ว่าถังซานควรจะทำงานนี้สำเร็จ และได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์ดาบแต่ทว่าหลังจากที่เธอได้รับการสนับสนุนสองโหวตเธอดูเหมือนว่าการโหวตจะง่ายกว่าที่คิดไว้มาก แต่ทว่าการต่อต้านของราชาปีศาจแมมมอธได้นำเหมยกงเจอกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงใช่ มันควรจะไม่มีใครสนับสนุนเธอมากมายขนาดนี้ แต่ทว่าเมื่อมาถึงคราวของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดที่จะต้องโหวตเธอก็ได้รับการสนับสนุน เหมยกงเจอมองไปยังจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่คนต่อไปโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือท่านตาของเธอเอง ซึ่งท่านตาของเธอจะต้องสนับสนุนเธออย่างแน่นอน เธอขยับสายตากลับมาอีกครั้งจ้องมองอย่างตกตะลึง ไปที่จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืด ซึ่งในตอนนั้นไล่ล่าเธอกับพ่อของเธอและแม้กระทั่งเกือบจะฆ่าถังซาน ไม่ว่าเธอจะคิดอย่างไรเธอก็นึกไม่ถึงว่าชายคนนี้จะทำเช่นนี้ เลือกที่จะปฏิบัติต่อเธอจริงๆ นี่เป็นเพียงในใจของเธอรอยยิ้มลึกลับที่ปรากฏที่มุมปากของถังซาน ปรากฏขึ้นอีกครั้งเมื่อเธอถามถังซานว่าเป็นไปได้ไหม ที่เขาจะชักชวนจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดมาสนับสนุนเธอ แต่เขาดูมั่นใจมาก สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร ถ้าเขาไปหาจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืด เขาจะไม่ตกหลุมพรางงั้นเหรอ นับประสาอะไรกับการสามารถโน้มน้าวอีกฝ่ายได้ สำหรับจักรพรรดิความรู้สึกนึกไม่ถึงของพวกเขานั้น แข็งแกร่งกว่าความรู้สึกของเหมยกงจือเสียอีก ตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการรายงานตัวของเหมยกงจือเมื่อเธอเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้สามคน แม้แต่ราชาปีศาจผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ไฟอมตะ จะเห็นได้ว่าในฐานะบุคคลที่รับผิดชอบสภาบรรพบุรุษอาวุโส จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ เขาไม่อยากจะให้เธอประสบความสำเร็จในการรายงานหน้าที่ของเธอ เนื่องจากนี่คือความหมายของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จึงต้องหมายความว่าจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดจะไม่เห็นด้วย เพราะความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขานั้นใกล้ชิดที่สุดในบรรดาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือเมื่อหลายปีก่อน เมื่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ปีศาจแห่งความมืดยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ปีศาจแห่งความมืดนั้นครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้พิทักษ์ของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ เผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกสวรรค์นั้นไม่มีพลังการต่อสู้โดยตรงดังนั้น เมื่อพวกเขาไปถึงระดับหกหาง เผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ที่มีความสามารถอย่างมาก บางคนจะเลือกผู้พิทักษ์ของพวกเขาเองแน่นอนว่าผู้พิทักษ์ถูกเลือกจากผู้แข็งแกร่ง และคนที่แข็งแกร่งเกือบทั้งหมดของเผ่าพันธุ์ปีศาจก็เต็มใจที่จะเป็นผู้พิทักษ์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ เหตุผลนั้นง่ายมากภายใต้การคุ้มครองของโชคการเติบโตในอนาคตของพวกเขาจะง่ายขึ้น ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความมืดได้รับเลือกจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ และพวกเขาก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุดระหว่างกัน พวกเขาปกป้องจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มาโดยตลอด และมันก็เป็นเช่นนั้นเขากลายเป็นจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดในปัจจุบันและยังร่วมกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เพื่อเป็นเจ้าแห่งราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสทั้งหมด แต่ทว่าในเวลานี้ใครจะคิดว่าจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดที่ควรจะตอบโต้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะเลือกสนับสนุนเหมยกงเจอในเวลานี้ มากเสียจนจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์สูญเสียความสงบและพุ่งออกมาโดยไม่รู้ตัวว่าอะไรนะจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดหันมามองเขาด้วยสายตาขอโทษและพูดว่าข้าเห็นด้วยกับรายงานของเธอในตอนนั้นเจ้ามีพลังแบบไหนจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดมองดูรัศมีสีทองรอบๆตัวของเขาด้วยความตกใจและโกรธเคือง เขาพบว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้โดยสิ้นเชิงแม้ว่าร่างของชายหนุ่มที่ถือตีศูนย์ทองคำอยู่ตรงหน้าเขาจะค่อยๆหายไปในขณะที่ถูกเผาไหม้แต่คุณสมบัติที่น่ากลัวของตีศูนย์ทำให้ทุกสิ่งในตัวเขาดูเหมือนถูกล็อกไว้ เจ้าเชื่อไหมก่อนที่ข้าจะตายด้วยความช่วยเหลือจากพลังของเทพสมุทรข้าสามารถฆ่าเจ้าได้เลยโดยที่เจ้าจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของข้าได้สุราที่สวมหน้ากากดูเหมือนจะไม่รู้สึกเช่นนั้นร่างของเขาถูกเผาไหม้และหายไปใช่แล้วเจตนาฆ่าอย่างเย็นชาถูกล็อกไว้กับจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดอย่างสมบูรณ์ ข้าไม่เชื่อสามคำนี้เกือบจะหลุดออกมาจากปากของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดแต่เขาก็ยังไม่กล้าวงกลมรัศมีสีทองรอบตัวเขาไม่เพียงแต่จะระงับความสามารถของเขาเท่านั้นแต่ยังระงับจิตสำนึกของเขาอย่างสมบูรณ์อีกด้วยหากการโจมตีครั้งต่อไปของคู่ต่อสู้มีความรุนแรงใกล้เคียงกันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะต้านทานมันได้และเขาจะต้องพินาศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะพนันเขาไม่กล้าที่จะพนันจริงๆเพราะเขากำลังเดิมพันด้วยชีวิตของเขาเอง สุราหัวเราะเบาๆเจ้าเดิมพันได้เลยว่าข้าสามารถโจมตีได้รุนแรงขนาดนี้หรือไม่แต่ทว่าเจ้าสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ เจ้าต้องการอะไรกันแน่จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดกัดฟันพูด ถ้าเจ้าไม่ต้องการที่จะรับการโจมตีของข้าครั้งต่อไป เจ้าต้องสาบานด้วยเลือดเมื่อหมวยกงเจอไปที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสในอนาคตเพื่อรายงานหน้าที่ของเธอเจ้าจะต้องสนับสนุนเธอและลงคะแนนเสียงให้กับเธอ จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดกล้าเดิมพันชีวิตของเขาหรือไม่โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสภาพที่ดูเหมือนเล็กน้อย เขาไม่กล้าอย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงอดีตในจิตใจของเขาจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดรู้สึกถึงการจ้องมองที่ประหลาดใจของจักรพรรดิหลายคนในขณะนี้และจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่เชื่อเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระตุกในใจ เขาไม่เคยเล่าให้จักรพรรดิฟังเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น นี่เป็นสิ่งที่น่าอายที่สุดสำหรับเขาอย่างแน่นอนจะบอกได้ยังไงแม้แต่ในความเห็นของเขาไม่ว่าการรายงานตัวของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยการตัดสินใจของเขาคงจะไม่สำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ทว่าในขณะนี้หลังจากที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ปรมาจารย์ดาบเลือกที่จะเห็นด้วยตามลำดับสิ่งต่างๆก็แตกต่างออกไป การอนุมัติของทั้งสองคนทำให้เหมยกงจือสามารถผ่านระดับนี้ซึ่งแต่เดิมเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นเมื่อจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดแสดงการสนับสนุนเขาจึงรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยแต่ถึงแม้ในฐานะจักรพรรดิข้อจำกัดของคำสาบานสายเลือดยังคงมีอยู่มาก การอนุมัติในปัจจุบันของเขาจะแก้ไขคำสาบานสายเลือดที่มีต่อเขาอย่างสมบูรณ์ความสามารถในการแก้ไขคำสาบานสายเลือดได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขา เหตุผลล่ะเสียงของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์อดไม่ได้ที่จะเย็นชา จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดได้คิดถึงคำพูดของเขาแล้วจึงพูดว่า เหมยกงจือทำได้ดีในการต่อสู้ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ของระดับเยาวชนระดับสูงและยังเป็นผู้เอาชนะผู้สืบทอดของข้าได้ ข้าสังเกตเห็นเธอแล้วในเวลานั้นสิ่งที่เธอแสดงพรสวรรค์ของเธอนั้นโดดเด่นและมีแนวโน้มว่าเธอจะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตทำให้จักรวรรดิเทียนอยู่ของเราแข็งแกร่งขึ้นแม้ว่าเธอจะทำลายลูกหลานของข้าอย่างรุนแรงและก่อให้เกิดปัญหาในการสืบทอดของข้าแต่ข้าก็ยังเห็นด้วยกับการรายงานตัวของเธอเพื่อความยุติธรรมและหวังว่าเธอจะทำงานหนักต่อไป และสามารถทำเช่นนั้นได้ในอนาคตอันใกล้นี้ในอนาคตเธอจะต้องกลายเป็นจักรพรรดิและจะทำให้โลกทั้งโลกตกตะลึงอาการบาดเจ็บอย่างหนักของเหมิงเต้ทำให้จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดเสียใจจริงๆนั่นคือผู้สืบทอดที่เขาเลือกแต่ทว่าอย่างน้อยหนึ่งคำที่เขาพูดในเวลานี้มาจากใจของเขาและนั่นทำให้ทุกคนตกใจ เขาไม่รู้ว่าเทพสมุทรมีตัวตนจริงหรือไม่ แต่พลังของเทพสมุทรที่ถังซานแสดงออกมา เมื่อเขายังเป็นซูร่าทำให้ตัวตนของตัวเองหวาดกลัวเล็กน้อย หากมีเทพสมุทรอยู่จริงและเขาบรรลุความเข้าใจโดยปริยายกับเมืองเคอรีแล้ว ความแข็งแกร่งของเทพสมุทรก็น่าจะเทียบได้กับจักรพรรดิในสามอันดับแรกในปัจจุบัน มีเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่เบื้องหลังเมืองเคอรีและเขาไม่เต็มใจที่จะทำให้เธอขุ่นเคืองแน่นอนว่าในความเห็นของเขา มีแนวโน้มว่าเทพสมุทรจะไม่มีอยู่จริงมิฉะนั้นจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ก็ควรจะรู้สึกถึงการมีอยู่ของจักรพรรดิผู้นี้ ซึ่งจะส่งผลต่อชะตากรรมของดาวฟาวหรันทั้งหมด บรรยากาศในรัฐสภาเริ่มแปลกเล็กน้อยกับคำพูดของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืด เห็นด้วยสามเสียงและคัดค้านหนึ่งเสียง ใช่แล้วในบรรดาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ที่ผ่านมาแล้ว มีสามคนที่โหวตเห็นชอบจริงๆ ใครจะจินตนาการเรื่องนี้มาก่อนและคนต่อไปก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ทุกคนรู้ดีว่าเขาจะต้องอนุมัติอย่างแน่นอน การรายงานตัวระดับที่สองนี้ ซึ่งเดิมทีดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะผ่านแต่จริงแล้ว เริ่มเป็นไปได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ถ้าเหมยกงจือได้รับการสนับสนุนไปทั้งสี่ครั้งแล้ว ใครจะกล้าพูดว่าจะไม่มีอุบัติเหตุในภายหลัง แม้แต่จักรพรรดิหลายคนก็ยังหันความสนใจไปที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เบเฮมอสผู้พิชิตท้องฟ้าโดยไม่รู้ตัว จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรอีกกับราชาแห่งเบเฮมอสนี้หรือไม่ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มองดูจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและพูด จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยิ้ม เขารู้สึกค่อนข้างพอใจกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า แม้ว่าเหมยกงเจอจะชนะในการรายงานหน้าที่ของเธอในท้ายที่สุด แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเหมยกงจือทำได้อย่างไร แต่เขาก็สามารถบอกได้จากสีหน้าของเธอว่าเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น และนี่เป็นอุบัติเหตุใช่ไหม หรือเป็นโชคชะตา แต่ถ้าพูดถึงเรื่องโชคชะตาจะเป็นไปได้งั้นเหรอ คนที่ต่อต้านเธอ คือการดำรงอยู่ซึ่งควบคุมโชคชะตา มีเพียงคำอธิบายเดียวเท่านั้น นั่นคือชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มที่อยู่เคียงข้างเธอ จะนำความประหลาดใจมากมายมาสู่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว ชายหนุ่มผู้สงบและเยือกเย็นตลอดเวลา เขาไม่ได้มาที่นี่ แต่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวรู้ดีว่าเขาอยู่ที่นี่ และเขายังให้คำแนะนำในการรายงานตัวของเหมยกงจือด้วย แม้แต่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็ยังอยากรู้ว่าถังซานทำได้อย่างไร จักรพรรดิมากมายเลือกที่จะสนับสนุนเธอได้อย่างไร นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ ข้าเห็นด้วย เหตุผลก็ระบุไว้เช่นนั้น มันง่ายมาก นี่คือหลานสาวของข้า สายเลือดของข้าไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเธอ ความเข้มแข็งและพรสวรรค์ของเธอปรากฏชัดสำหรับทุกคนดังนั้นข้าจึงเห็นด้วย เขาไม่รังเกียจที่จะสรรเสริญ เพราะฉะนั้นคะแนนของเขาก็ตกอยู่กับเหมยกงจืออย่างไม่ต้องสงสัย เอาละเห็นด้วยสี่เสียงและคัดค้านหนึ่งเสียง จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์หันความสนใจไปที่จักรพรรดิปีศาจเบเฮมอธซึ่งอยู่ในอันดับที่สี่เขามีรูปลักษณ์ที่สง่างามและรัศมีแห่งความสงบมีอำนาจเขาพูดด้วยความประหลาดใจในสายตาของเขาว่า ทำไมพวกเจ้าถึงมองข้าแบบนั้นโดยเฉพาะเจ้าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหัวเราะเขาไม่สามารถพูดได้ในเวลานี้เนื่องจากกฎของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสและเขาไม่สามารถ มีอิทธิพลต่อการเลือกของจักรพรรดิคนอื่นได้ ข้าคัดค้าน จักรพรรดิปีศาจเบฮีมอสขมวดคิ้วและกล่าวว่าเหตุผลก็เหมือนกับแมมมอสท้ายสุดแล้วข้าก็ไม่สามารถเลือกคนที่มีสายเลือดผสมจากชาติพันธุ์อื่นได้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นในอนาคตถ้าเธอกลายเป็นจักรพรรดิจริงๆเธอก็อาจจะสืบทอดเมืองหลักของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พยัคฆ์ขาวได้เช่นเดียวกัน หลังจากได้ยินคำคัดค้านนี้การแสดงออกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ ก็ดูอ่อนลงเล็กน้อยใช่เหมยกงจือได้รับคะแนนเสียงสนับสนุนสี่เสียงแต่ไม่มีตัวแปรในสถานการณ์ของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้นมันจึงยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา สี่เสียงเห็นด้วยและสองเสียงไม่เห็นด้วย มีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เพียงแปดคนเท่านั้นที่ปรากฏอยู่แม้ว่าหนึ่งในสองจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ด้านหลังจะสนับสนุนเหมยกงจือก็ตามแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เนื่องจากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เองก็ไม่สามารถสนับสนุนเธอได้อย่างแน่นอน การไม่มีจักรพรรดิปีศาจคิตตันหมายเลขหนึ่งจะถือว่างดเว้น เป็นไปไม่ได้สำหรับเธอที่จะได้รับหกคะแนนดังนั้นเมื่อจักรพรรดิปีศาจเบฮิมอสแสดงการคัดค้านผลลัพธ์ดูเหมือนจะถึงวาระแล้ว เมื่อได้ยินคำคัดค้านจากจักรพรรดิปีศาจเบฮิมอสจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความประหลาดใจแม้แต่จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงก็ยังสนับสนุนทำไมเด็กคนนั้นถึงไม่ขอการสนับสนุนจากเบฮิมอสหรือว่าความคาดหวังของข้าที่มีต่อเขาอาจจะสูงเกินไป การต่อต้านของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เบฮิมอสยังทำให้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ปีศาจแห่งความมืดโล่งใจเล็กน้อยซึ่งเขาเคยแสดงการเห็นชอบมาก่อนตราบใดที่มันไม่ทำลายเจตนาของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เขาก็สามารถอธิบายการอนุมัติของเขาให้เขาฟังได้ในภายหลัง จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์หันไปมองเสาจักรพรรดิที่อยู่ใกล้เขานั่นก็คือจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไฟอมตะ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไฟอมตะมองดูเขาจากนั้นหันกลับไปมองจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงซึ่งอยู่ในอันดับสุดท้ายในบรรดาจักรพรรดิ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงไม่สามารถพูดอะไรได้แต่เขาพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ